นอนเลยเหรอ
อันนี้อาเหมือนนู่น
อันนี้ R เนาะน่ามาทันเขียนได้ด้วย ทำเบต่อ เบ เบ เบออกเสียงไงคัญญา เบ อาเซ เซ
ที่ชูเลขค่ะเราถึงอืมแต่ว่าอันแรก
อะต่อไป
Vorgestern มี Montag เรา
เด
ซูซี่มันทำบ
เก่งเก่ง
yui
เอ ไหน
Montag ซูซี่มันทำอันนี้รูปบ
ซูซี่เขาทำปาก เบใช่ป่ะ
มีปากปิดแล้วข้างล่างมันมีปากที่เปิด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 เป็นอันนี้
ปาก ฮะ
เรามี A B A B
อาป อา
A B
เขาทำลม
A B
เอาลมลงข้างล่างใช่ไหม
A B
ไหน ไหนมาทางเขียนถึงไหน ละอืม
Soll ich da zeigen, weil ein Buchstabe
นะ
Zwei und zwei.
อ่า มาทันเนาะมีตัว R ตัว N อ่ะ
ต่อมาต้องต้องให้ดูของแคมอนทำเป็น
อันนี้แล้ว เอาล่ะตัวนี้ที่มาทันทำเมื่อกี้นี้แล้วไม่สวย
แม่มันทำไมทำอันนี้เลย
นี่ไงตัวนี้ตัวเล็กอันนี้ทำแล้ว
ก็ทำไปแล้ว
อันนี้ต่อ เก อ่ะ เขียนต่อ ว้าว เก่งขึ้นทุกวันเลยเนาะ มาทันอะ เอาเข้ามาอีกนิดนึง
Was Antonina hat dacht,
ว้าวเสียกุด
ich muss viel.
เดี๋ยวเรามาดูดิ เวลามาทันเขียนจนหมดถึงเซตอะเป็นยังไงเนาะ
Kann ja nur, der ist fertig.
อืม schon fertig เสร็จแล้วเนาะ
Mm.
Gut sehr gut
Einfach.
Einfach <laughs> มันง่ายไปทุกอย่างเลยเนาะ อ่า อ่า ตัวหาขีดตรงๆหน่อย อันนั้นเบี้ยวไปนิดนึงแต่ เนาะ
Jetzt muss nur ein Strich.
ครั้งแรกก็สวยใช้ได้เก่ง
Äh, Entschuldigung.